สมชัย ปาประเพ อ๋อถวายเหล็กไหลองค์พระแม่ครูบาอาจารย์สาธุ นะเออเอา นะครับ เนี่ย นะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ต้องแจ้ง เพจธรรมอุทยานเพจวัดสวนธรรมปิติแล้วก็ยื่นหนังสือตรงในที่นี่ นะจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับความรวยความจนนะจริงๆคนนั้นมาถึงวัดปุ๊บมาถามหาคนชื่อนั้นมีไหมไม่มีเพราะเขาเป็นมิตร นะ น้องคนนั้นมานั่งอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยวันนั้นมานั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วแกถามผมว่าหนูเป็น วี ไอ พี นะทำไมแม่หนูไปนั่งข้างหน้าเอา วี ไอ พี ที่ไหนที่นี่ไม่มี วี ไอ พี เท่ากันหมดแต่ก็แยกออกไปเพราะเขาแจ้งรายชื่อมาแค่นั้นไม่ได้จ่ายเงินสักสลึงนะพี่เด้อนะเข้าใจตามนี้นะแต่เราต้องแจ้งในเพจนะไปถ่ายเอาตัวสแกนที่อยู่บนศีรษะเรานะนะถ่ายเอาก่อนอยู่ที่นี่มันไม่ค่อยมีสัญญาณก็ถ่ายรูปเอากลับไปถึงบ้านแล้วก็สแกนเข้าเพจนะเข้ากลุ่มนะมันจะเป็นกลุ่ม นะเราก็จะรู้ว่าหลวงปู่ไปกิจนิมนต์วันไหนวันเนี้ย เออหลวงปู่ไปกรุงเทพวันไหนบ้างมาวันไหนเรารู้หมดเลยเพราะเขา โพสต์แจ้งทุกวันนะในเพจธรรมอุทยานนะครับนะก็แจ้งพี่น้องประมาณนี้เนาะนะครับ นะ
อันนี้เราจะ
นี่ก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับนะทั้ง
เสกข้างหน้า
พระสงฆ์นะครับแล้วก็ทั้งคณะอุบาสกอุบาสิกานะครับวันนี้ได้ น้อมถวายจตุปัจจัยพร้อมกับเหล็กไหลน่าจะมาจากสปป.ลาวหรือเปล่าผมไม่รู้นะหรือจาก ในไทยก็มีเนาะนะครับความ ถวายเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรานี่แหละให้กับครอบครัวเรานะครับ หลวงปู่บอกว่า ท่านใดที่ไม่อยากห้อยวัตถุมงคลเนี่ยได้ไหมมีคนมีคนถามนะว่าหนูเนี่ยห้อยวัตถุมงคลไม่ได้เลยเนี่ยต้องทำยังไง ไม่ห้อยวัตถุมงคลก็ได้แต่ท่านถือศีลแปดได้ทุกวันพระไหม
โอเคเรียบร้อยครับ
ถ้าถือศีลแปดทุกวันพระเจ็ดวันนี้ถือทีนึงทีนึงเนี่ยตลอดชีพเลยเนี่ยได้ไหมไม่ห้อยก็ได้ เพราะนั่นคือ สิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะครับนั่นคือจิตของพวกเรานี่แหละนะบุญมันเกิดขึ้นที่ไหน บุญเกิดขึ้นที่ใจมิฉะนั้นเราจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่แค่ไหนบุญก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมนะครับมิฉะนั้นการ ให้ทานรักษาศีลนะครับเนาะสวดมนต์นั่งสมาธิทำอานาปานสตินะครับให้มีความเจริญอยู่ในตัวเอง นะครับ แสงเทียนสามารถสว่างได้ด้วยตัวเองเนาะเอาเรียนเชิญเลยนะช่วยกระชับเวลาให้นิดนึงนะครับเพราะว่าพี่น้องอาจจะเยอะนิดนึงวันนี้นะนี่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลยนะและทั้งวันก็หลายพันคนเหมือนกันนะครับต้องขออภัยบางทีเราอาจจะบริการไม่ทั่วถึงเนาะท่านไหนที่หิวน้ำก็เจอถังสีฟ้าก็จะมีทุกทุกจุดนะครับรอบๆบริเวณธรรมอุทยานเราบริการฟรีนะครับรับประทานแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำก็ฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งโน้นหลายที่อยู่นะครับค่อยๆเดินไปหาเอาเนาะสิ่งไหนที่ขาดตกบกพร่องก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ วันนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็นะครับ ก็ช่วยกระชับเวลาให้นิดนึงนะครับเพราะว่าหลวงปู่ท่านต้องมีกิจนิมนต์ไปที่มหาสารคามนะครับในช่วงบ่ายโมงก็นั่งนานก็จะเหนื่อย เนาะนะครับก็ช่วยกระชับเวลาให้นิดนึงนะครับคนละนาทีสองนาทีไปก็ แบ่งๆกันนะครับนะหลังจากเราเข้ามากราบเสร็จปุ๊บมานั่งที่เดิมนะเดี๋ยวจะแจกผ้ายันนะครับนะผ้ายันผืนนี้นะประเมินมูลค่าไม่ได้เพราะว่าหลวงปู่ท่านให้ฟรีนะแต่ถ้าเช่าบูชาก็ประมาณห้าร้อยบาทนะผืนหนึ่งนะ นะครับวันนี้เรารอเอาก่อนเด้ออย่าเพิ่งรีบกลับเด้อนะใครใครรีบไม่รอเอาก็สละสิทธิ์แล้วก็บอกผมไปเด้อผมจะสวมสิทธิ์แทน นะ <laughs> นะจะสวมสิทธิ์แทนเด้อ นะสักสิบคนนี่สบายเลยนะสวมสิทธิ์แทนพี่น้องเนี่ย นะครับ และยังไม่พอเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีหลวงปู่ศิลาบอกว่ามอบเงินขวัญถุงให้ทุกคนสาธุดังๆไอ้ที่ว่าทุกคนเนี่ยคือไม่เกินสิบห้าปีนะ เออผู้ใหญ่เนี่ยจะให้สาธุเฉยๆนะเออ เงินที่หลวงปู่ท่านอธิษฐานจิตเสกไว้แล้วเอายัดใส่ย่ามมาไว้เนี่ยท่านล้วงออกมาจากกระเป๋าแล้วจากย่ามท่านเนี่ยเพื่อมาให้เด็ก ตอนเด็กหลวงปู่บอกว่าไม่ค่อยมีขนมกินเลยท่านเนี่ยตอนเป็นเด็กท่านไม่ได้กินขนมเลย กินหมักแต่หมักตะโกก็หมักเล็กแมวแล้วว่า อืม เป็นจังไหนว่าหมักตะโกก็หมักเล็กแมวก็ได้เล็กหน่อยซุมเมื่อนี้ว่าคงจัก นะมิฉะนั้นหลวงปู่จึงจะแจกเด็กไหนเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปียกมือซิมีเยอะไหม พี่ก็สิบห้าเหรอยกสูงๆลูกยกสูง ยกรอไว้ ยกรอไว้ อันนี้อันนี้กี่รอบแล้วเนี่ย สิบห้ากี่รอบแล้ว โอเค พี่ยอมเดินแจกเลยก็ได้เด็กไม่ไม่เยอะหรอกมีประมาณ สองสามร้อยคนนี่แหละ <laughs> อ่าเดินแจกเลยเอาเอาให้ทั่วกันเด้อ อ่าในช่วงจังหวะที่ พี่น้องเรานะครับกำลังเข้ากราบอยู่ เดินเดินแจกสองฝั่งเอาคนละฝั่งนะให้เฉพาะเด็กไม่เกินสิบห้านะ ที่อยู่ในท้องได้ไหมพี่ เด็กเหมือนกันก็ให้เหมือนกันนั่นแหละนะในท้องก็ได้ นะ นะคนไหนตั้งท้องเนี่ยได้เหมือนกัน เอออีแม่เอามือลงก่อนอีแม่เจ้าอย่าเพิ่งยกน้ำเพิ่น ให้เด็กน้อยก่อน เออเราว่า อีสันกับสิบห้าคือกันสิบห้าสี่รอบก็นะเราว่า สิบห้าสี่รอบเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูกได้เหมือนเดิมนะ เออ พี่เดินผ่านหนูไปได้ไงบอกว่างั้น นั่งรอก่อนนั่งรอก่อน จ้า ให้เฉพาะเด็กก่อนนะพี่เด้อผู้ใหญ่ห้ามเอาเปรียบเด็กเด้อ เดี๋ยวหมดก่อนเด็กเด็กจะร้องไห้ หนูหนูฟังลุงก้องพูดนะทีเนี้ยหนูที่ได้แบงค์ไปใช่ไหมยี่สิบบาทมันเป็นเงินที่ได้ยากมากเลยเงินอันเนี้ย ให้เอาไปแลกแบงค์ห้าร้อยจากพ่อกับแม่เด้อลูกเด้อ นะ เออแบงค์แบงค์อย่างน้อยต้องได้ร้อยหนึ่งล่ะ นะเอาไปแลกจากพ่อกับแม่เด้อ บอกพ่อกับแม่ด้วยว่าแม่ เงินเนี่ยกว่าหลวงปู่ท่านจะมอบให้นี่ยากมากนะ คนเป็นพันคนได้แค่หนูคนเดียวนะแม่ห้าร้อยนี่ยังน้อยไปนะแม่ นะ ย้ำให้แม่นะแม่ก็นั่นแหละบูชาต่อจากลูกไปไว้ที่บ้าน เป็นพญาเงินเรียกเงินเข้าบ้านเด้อ นะ เออเด็กๆทุกวันนี้ฉลาดนะบอกแค่นี้นะมันทำตามหมดเลย นะ <laughs>
นะครับคนมากราบหลวงปู่
เรียนเชิญท่านผู้ว่าเลยนะครับนะในหลายๆจังหวัดเรียนเชิญเลยนะครับเพื่อเป็นการกระชับเวลา
ก็ มากมายพอสมควรนะครับ
นะครับพี่น้องก็ช่วยกระชับเวลาให้นิดนึงนะครับเนาะเนื่องจากว่าพี่น้องเราค่อนข้างเยอะแต่หลวงปู่ก็ ต้องเข้าพักให้ให้ให้เยอะที่สุดนะครับนะเพราะว่าช่วงบ่ายโมงก็จะออกเดินทาง ไปที่จังหวัดมหาสารคามก็จะเหนื่อยเนาะท่านผู้ว่าเรียนเชิญนั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับเนาะท่านผู้ว่าในหลายจังหวัดแล้วก็เคยมาเป็นผู้ว่าที่สารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์อยู่บริเวณนี้แหละนะเรียนเชิญครับท่านนะวันนี้มาพร้อมกับน้องสาวใช่ไหมครับท่านเนาะมากับน้องสาวเนาะโอเคนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ นะก็ ท่านผู้ว่าราชการนะครับนะในหลายจังหวัดไม่ทราบว่าจังหวัดไหนบ้างก็ไม่รู้นะไม่ใช่เหียนเพิ่นมาบอกผม อ่า มาจากอุดรธานีนะครับแล้วก็ร้อยเอ็ดเนาะท่านผู้ว่าจาก อุดรธานีแล้วก็ร้อยเอ็ดด้วยนะครับ นะด้วยความเมตตานะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับวันนี้เราได้เข้ากราบสักการะก็ถือว่าเป็นบุญตา ได้เจรจาก็เป็นบุญปาก วันนี้เราได้สละทรัพย์สินเงินทองเพื่ออุปถัมภ์และอุปถากก็เป็นบุญใจ นะถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะเป็นบุญที่ไม่มีวันหมด นะเเป็นบุญที่สำฤทธิ์นะครับในใจพวกเรา นะครับวันนี้ก็อนุโมทนาบุญด้วย นะ ถ้ากลับ หลวงปู่ศิ หลวงปู่ศิลาเด้อนะตอนนี้ท่านกำลังสร้างวัดใหม่กำลังสร้างเจดีย์กำลังสร้าง เสนาสนะขึ้นมาหลายสิ่งหลายอย่างนะหลวงปู่สร้างเจดีย์เอาไว้เนี่ย ท่านจะแบกไปด้วยไหม หลวงปู่จะแบกเจดีย์ไปด้วยไหม ท่านไม่ได้แบกไปด้วยหรอก <laughs> นะท่านสร้างเอาไว้เพื่อให้พวกเรานี่แหละนะสร้างเอาไว้เพื่อคนชาวพุทธทั้งหมดทั้งมวลเลย นะถือว่าเป็นหัวใจหลักของพุทธศาสนา นะสร้างเพื่อพี่น้องชาวพุทธหนูได้หรือยังลูกได้แล้วเนาะแลกแบงค์ห้าร้อยจากแม่เลยนะลูกเด้อ นะโอเค นะ โอเคอ่ะเรียนเชิญท่านผู้ว่านะครับจากอุดรธานีร้อยเอ็ดแล้วก็ ในหลายจังหวัดนะครับเนาะ เรียนเชิญเลยพี่เข้าเข้าด้วยกันเลยนะมาด้วยกันเรียนเชิญเลย นะเอออันก่อยเชิญตะผู้ว่าผู้อันมาน้ำผู้ว่าได้ประกาศเขา <laughs> โอ้เนาะ ถือว่าเกิดมาเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ ครับ เออ พี่แอลแบ่งผมด้วยเด้อพี่แอลได้อะไร เห็นแบ่งแบ่งอยู่ นะ ขอให้โชคดีนะพี่เขาเอาเหล็กไหลมาถวายหลวงปู่ นะครับขอให้พี่น้องทุกคนที่กลับบ้านไปแล้วโชคดีได้ ได้บุญเยอะๆแล้วได้เงินเยอะๆแล้วซื้อเหล็กไหลมาถวายหลวงปู่ด้วยนะ อาจจะเป็นเหล็กไหลที่เป็นยี่ห้อ บี เอ็ม ก็ได้หรือว่าเบนซ์ก็ได้นะ นะ <laughs> ที่เขาถวายเหล็กไหลวันนี้เรากลับบ้านไปเรานึกถึงเลยว่านะ ถวายเหล็กไหลหลวงปู่สักคันหนึ่งให้ท่านได้นั่งแบบสบาย ใครได้ยินข่าวว่ารถเบนซ์หลวงปู่ยางระเบิดบ้าง เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะตู้มเลยนะ เอา จะให้นั่งนะฝั่งเนี้ย พอดีรถประเทศไทยมันจะวิ่งเลนซ้ายก่อนเอาคนเลนซ้ายลุกยืนก่อนคนหน้าตาดีลุกยืนส่วนคนหน้าตาดีฝั่งนี้นั่งรอก่อน นะ ให้นั่งชุดนี้ให้นั่งประมาณห้านาทีนะพี่เด้อรวมๆกันมีจะถวายปัจจัยเอาปัจจัยออกมาเลยเด้อสาธุขอให้ปัจจัยของข้าพเจ้าเป็นปัจจัยที่เป็นมหาสะท้อน ขอให้ย้อนกลับมาหาพวกข้าพเจ้าร้อยเท่าพันเท่านะครับโอ้เหล็กไหล ฮะ จากไหนมาดูหน่อย เอ โอ้คนหัวลูกเงียบๆด้วยหลวงปู่เพิ่นเอาเหล็กไหลสิถวายเลยเดี๋ยวมาเบิ้งเนี่ย ถวายโอ้หลวงปู่เพิ่นเอาเหล็กไหลอัน แกงคือทองคำนี่มาถวายนำสาธุเด้อไอเด้อ ถวายเหล็กไหลก็ให้เงินไหลน่องทองไหลมา อ่า นะ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเอาเรียนเชิญฝั่งนี้หมดเลยนะทั้งหมดเลย พอกราบหลวงปู่เสร็จปุ๊บวนออกมาแล้วนั่งที่เดิมนะเดี๋ยวก็จะแจกผ้ายันนะครับแต่ท่านไหนรีบท่านไหนไม่ต้องการอยากจะรับก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะเอาตามใจเรานะครับนะชุดนี้ผมยกให้เป็นชุด วี ไอ พี นะ เอาไปที่อื่นเนี่ยแต่ชุดแรกเป็น วี ไอ พี แต่ชุดนี้เป็น วี ไอ พี ครับพี่พี่ รู้ไหมวันนี้เราโชคดีมากเลย หลวงปู่บอกว่า เสกกล้วยเสกส้มเสกขนมเสกทุเรียนไว้ให้ ไว้ให้ชุด วี ไอ พี คือชุดนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย ฝ่ายเนี้ยรู้ไหม ท่านเสกเอาไว้ทั้งคืนเลยมีกล้วยมีขนมมีส้มมีทุเรียน เนี่ยหลังจากชุดนี้ออกไปปุ๊บนะ ชุด วี ไอ พี ก็จะเข้าไปนั่งแบบนี้ หลวงปู่ก็หยิบทุเรียนแล้วท่านก็จะโยนมาหาพวกเราเลย เนาะ นะนี่ชุด วี ไอ พี นะครับต้องได้รับทุเรียนก่อน นะ แล้วพวงมาลัยท่านเสกไว้ดีมากเลยนะพวงมาลัยนะแล้วท่านโยนไป โดนมือใครก็เก็บแล้วไปบูชาเด้อนะครับ นะช่วยกระชับเวลานิดนึงนะพี่ ใครถ่ายรูปเสร็จแล้ววนออกนะให้คนข้างหลังขยับเข้านะครับพี่ นะ เออให้คนข้างหลังได้ขยับเข้าไปนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นบุญของพวกเราวันนี้นะครับด้วยความเมตตาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และก็กราบนมัสการนะครับท่านพระอาจารย์แว่นนะครับนาวัดป่าโคกกลางวันนี้นะครับได้มา กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเนาะท่าน เป็นผู้ดูแลนะครับเป็นเจ้าคณะตำบลนะครับเนาะที่ดูแลพื้นที่ขององค์หลวงปู่ด้วยนะก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่นี่แหละนะพระอาจารย์แว่นนะที่นั่งอยู่ข้างๆหลวงปู่นะนี่ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ สร้างวัตถุมงคลแล้วส่งออกทั่วโลกเหมือนกันนะถือว่าไม่ธรรมดาองค์เนี้ยแล้วก็มีท่านพระครูปลัดอภิชัยอนันตวังโส นะครับซึ่งอยู่กับหลวงปู่มาปีนี้ก็ หกเจ็ดปีมาแล้วนะถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดสรรพวิชานะครับจากพระหุรมานที่โด่งดังอยู่ตอนนี้นะครับแสนพรหมวงสหัสนะนี่เป็น ลูกศิษย์ที่ถือว่าได้รับ การ ถ่ายทอดวิชาการจารเหรียญจารวัตถุมงคลต่างๆนะครับอาจารย์อภิชัยก็ถือว่าได้รับ ฉันทานุมัติในการอนุญาตนะครับให้มีการเจิมจานแทนหลวงปู่ได้เนาะนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วย นะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านพระครู
กราบเสร็จแล้ว กราบเสร็จแล้วลุกวนออกเลยนะครับ
สุขสันต์โชติวังโส นะครับ แล้วก็ท่าน
เดี๋ยววนวนออก
พระครูเทียนชัยธีรวังโสนะครับท่านพระอาจารย์ตุ๋ยอาจารย์หลอดอาจารย์แดงนะนี่ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ มีความรักเคารพและก็ทุกรูปทุกองค์นะครับถือว่าเทิดทูนบารมีครูไม่ขาด
ออกซ้ายขวาเลยนะครับกราบแล้วออกซ้ายขวาเลยนะ
นะครับเนาะเอา ใครที่อยากจะได้ผ้ายันหลังจากกราบเสร็จก็ไปนั่งที่เดิมนะพี่นะนะนั่งที่เดิมก่อน นะวันนี้แจกทุกคน สามีใครไปเกี่ยวหญ้าให้วัวยังอยู่แถวนี้อยู่ก็โทรมาเร็วๆเลยตอนนี้นะยังทันอยู่เนาะเออบริเวณใกล้ๆนี่ก็มาทันอยู่ นะผืนหนึ่งเขา เขาไปปล่อยต่อตั้งห้าร้อย แต่ว่าเราได้ไปก็เป็นบุญนะครับ เราได้ไปก็เป็นบุญเอาหมดเวลาไปแล้วสามนาทีครึ่งแล้วนะพี่เหลือนาทีครึ่งแล้ว นะหมดเวลาไปแล้วสามนาทีครึ่ง
นะครับวนออกเลยนะครับ
ตอนนี้เหลืออยู่นาทีครึ่งก็กระชับนิดนึงนะครับเดี๋ยวชุด
เสร็จแล้ววนออกเลยนะ
วี ไอ พี ก็จะใจร้อนนิดนึงทีเนี้ยนะ เออแปลกเนาะ ไปวัดอื่นเห็นแต่ชุดแรกเป็น วี ไอ พี มาวัดนี้แปลกว่าชุดสุดท้ายได้เป็น
ไม่ต้องวางครับ
วี ไอ พี เฉยเลย นะ ให้นั่งนานแค่ไหนรู้ไหมชุด วี ไอ พี ให้นั่งสามชั่วโมงไปเลยแล้วแต่พี่อยากลุกก็ลุกนะไม่อยากลุกก็นั่งอยู่นี่แหละนะให้นั่งนานด้วยนะเห็นไหมชุด วี ไอ พี เนี่ยสำคัญมากเลย นะครับ <laughs> นะเออฝั่งนี้ห้านาทีหมดเวลาแล้วเนาะกระชับนิดนึงนะพี่เด้อ นะ
วนออกได้เลยนะครับ
เขาบอกว่าการขอพรเนี่ยจากลูกศิษย์
วนออกได้เลยครับ
จากลูกศิษย์เก่าๆก็คุยกันว่าการขอพรจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ยืนใกล้
ไม่ไม่ไม่ต้องวางวัตถุมงคลนะครับ
ยืนใกล้เกินสิบเมตร นะให้ยืนใกล้ๆท่านเกินสิบเมตรหรือนั่งใกล้เกินสิบเมตรแล้วขอขอพรท่านเด้อนะสิบเมตรจากตรงไหนไปรู้ไหมสิบเมตรเนี่ยตรงเสานี่แหละ นะนี่แสดงว่าอยู่นอกเขตอยู่ก็เลยต้องให้เขาไปใกล้ๆรู้ไหม นั่นแหละ อ่า อ่าหมดเวลาแล้วนะชุดแรกนะครับหมดเวลาแล้วเด้อช่วยกระชับนิดนึง นะครับ
ขอพรเลยนะครับ
หลวงปู่ท่านเมตตาทุกท่านทุกคนนั่นแหละท่านยังจับผ้าอยู่ จะถวายอะไรก็วางใส่ผ้านั่นแหละเนาะ วางใส่ผ้านั่นแหละนะครับเนาะก็ด้วยความ เมตตานะครับ ใน
จับเวลาด้วยนะจ๊ะจับเวลาด้วยนะครับ
อ้าวชุด วี ไอ พี ลุกยืนก่อนลุกยืนทุกคนเลยฝั่ง วี ไอ พี โอ้ยอ่อนซ้อน เอานะครับนี่แหละอายุสิบเจ็ด สิบแปดลุกขึ้นก็จะเซเซนิดนึงแบบนี้แหละ นะอ่าสะบัดขาก่อนสะบัดซ้ายขวาก่อน ใครมีปัจจัยจะถวายหลวงปู่ให้เอาปัจจัยออกมาแล้วอธิษฐานว่า สาธุขอให้ปัจจัยของข้าพเจ้า เป็นปัจจัยที่เป็นมหาสะท้อนขอให้ย้อนกลับมาหาพวกข้าพเจ้าร้อยเท่าพันเท่าด้วยเทิน นะอธิษฐานก่อนนะเพราะอะไรถึงอธิษฐานรู้ไหม เพราะผมไปสืบทราบมาว่าครูบาอาจารย์ใหญ่ของหลวงปู่ศิลาชื่อสมเด็จลุนจากฝั่งลาว ท่านมีวิชามหาสะท้อน นะสำคัญมากวิชาเนี้ยแล้วใครได้มาบ้างฝั่งไทยใครได้มาบ้าง หลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานได้มา หลวงพ่อหลวงปู่ทองมาถาวโรวัดท่าศรี นะครับแล้วก็หลวงปู่พิบูลรักษ์อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี นะครับนี่คือคนที่ นำสรรพวิชานั้นมาเอาเชิญ วี ไอ พี โอ้โหเนี่ยน่ารักทุกคนเลยนะชุด วี ไอ พี สาธุครับผม นะสนุกสนานกันด้วยนะครับมาที่นี่เนาะจ้าเชิญครับแม่มาจากไหนเนี่ย นครพนมเออพี่น้องนครเนาะ นะเอานั่งลงก่อนนะนั่งลงกราบหลวงปู่ก่อน นะครับเอา ข้างหน้านั่งลงเด้อข้างหลังจะได้ถ่ายรูปด้วยเอาซูมเอานะไม่เห็นก็ซูมเอา นะครับ นะถือว่าเป็นบุญถือว่าเป็นบุญใหญ่ นะครับใครจะถวายปัจจัยเอาอุ้มบาตรมาหน่อย อ่าท่านผู้กองท่านผู้กองเอาเอาบาตรอุ้มมาข้างหลังหน่อยอุ้มบาตรมาสักใบหนึ่งแล้วยื่นต่อกันมาโอ้นี่นี่นี่มีแล้วมีแล้วน้องก็เดินอยู่ด้านหลังใครจะใส่บาตรก็ใส่เลยเด้อ น้องเสื้อขาวหล่อๆเนี่ยถืออยู่ด้านหลังเนี่ยถือบาตรอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับก็หย่อนบาตรเลยเนาะหย่อนลงในบาตรเลยนะ ส่วนพี่น้อง เอานั่งรอผ้ายันนะเออ จ้า นะ โอเค เราจะทำเป็นสี่แถว นะหลังจากกราบหลวงปู่เสร็จหลวงปู่เดินเข้าห้องฝั่งนี้จะตั้งสองแถวแล้วฝั่งนี้ก็จะตั้งสองแถวเหมือนกันนะครับเออเอา เอานั่งให้นั่งต่อกันเหรอ อ๋อเอาเอาต่อต่อท้ายกันกี่แถวก็ได้แต่ว่าให้เป็นให้เป็นแถวเดี๋ยวให้น้องก็เดินให้น้องก็เดินได้เนาะเอาแยกซ้ายขวาดีกว่าซ้ายขวาเออมีกี่แถว ให้เป็นแถวนะจะได้ดูง่ายๆเด็กก็ให้นะ เด็กก็แจกเหมือนกันนะครับเอาได้กี่แถวก็ตามที่ดูดูแถวให้ห่างๆกันนิดนึงอ่ะขยับออกก็ได้ครับขยับออกไปอีกเนี่ย สี่เอาสี่แถวเอาโอเคสี่แถวนะสี่แถวเอาดูก่อน เราอยู่แถวไหนก็เลือกเอานะครับ เออ เออโอเค เอาชุด วี ไอ พี นั่งลงนะทีนี้นั่งลงนะเราจะได้กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันและส่งหลวงปู่เข้าพัก นะครับให้หลวงปู่ท่านได้พักเยอะๆวันนี้มีกิจนิมนต์ในช่วงบ่ายนะครับ ทุกท่านนั่งลงก่อนนะ ใครนั่งลงก่อนขอให้รวยก่อนสาธุเอานั่งลงนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลวงปู่จะมีอะไรโยนให้นะครับ นั่งลงนะใครถวายปัจจัยแล้วถ่ายรูปแล้วขอพรแล้วก็นั่งลงจะได้กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุขอให้หลวงปู่มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรง มีอายุที่ยืนยาวเท่ากันกับพระอานนท์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่นคือหนึ่งร้อยยี่สิบปีขอให้ลูกหลานที่มาวันนี้มีหนี้ขอให้หมดหนี้ทุกคนนะปู่เด้อ กลับ